ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปร้านอัน 2 minutes นะคะ เพื่อไปรับภัตตาหารเช้าค่ะ เป็นร้านที่เจ้าภาพเพิ่นถวายภัตตาหารเช้าทุกวันพุธค่ะ แต่ว่าพวกเราต้องไปรับเอง ตรงแยกไฟแดงนี่เป็นแยกไฟแดงที่เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะคะ ก็ต้องดูรถก่อนด้วย
ผ่านตลอด
ค่ะ เนี่ย
ไฟแดงกระพริบเออไฟสีส้มกระพริบว่าจั่งใด
ไฟสีส้มกระพริบเป็นไฟสีส้มที่เราต้องระวังค่ะ แต่ว่าไปได้ ระวัง
ปลอดภัยไปได้นะครับ
แม่นปลอดภัย บ่ถึงกับปลอดภัยแต่ว่าต้องเบิ่งซ้ายเบิ่งขวานำว่ามีรถมาบ่ นี่ก็น้องญาญ่าขับนะคะ สลับกันขับ อันอาทิตย์ละเทื่อ
<laughs> แล้วก็ลืม
<laughs> 20 นาทีค่ะในการเดินทางของเรา วันนี้อากาศแจ่มใสมาก
อันเนี้ย
<laughs>
เออเอาไปแบบว่ายาวๆไปลงเป็นคลิปมันก็เลย
ค่ะ